นี่เจอกูแน่ แอบแบบเงียบๆไม่งั้นไอ้หมอนั่นมันรู้ตัวแน่นอน ปึ๊ด ไปเลยเว้ยเฮ้ยวู้ฮู้เย้เฮ้ยซับฟันนี่ วู้เย้เย้เฮ้ย รถลอยบนน้ำได้เว้ยเฮ้ยก็ขอยิงจรวด จรวดยิงสิ เอ้า ยิงไม่ได้อีกเอ้า แล้วใครไปกดรีไซเคิลวะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วใครไปกดแล้วใครไปกดแล้วใครไปกดวะแล้วใครไปกดเออกูไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าอะไร เอาอีเบคอนมันตายแน่ตายแน่ เบคอนอะไรเหรอ รู้ไหมไอ้หมอนั่นมันกวนตีนกูนะใช่มันก็กวนตีนกูเหมือนกันแหละ ไงหมอนั่นไม่มาอีกแล้วไม่เอาปืนมาจากไหนวะ เออ เอาปืนมาจากนี่หรือเปล่าไม่ได้เอาปืนมาจากนั้น คลิก เอา ยศอยู่ที่ไหนวะ โอ้โหว่างเปล่าไม่มีเพื่อน ไม่มีหมอนั่นก็ค่อยโล่งใจหน่อยนะ แต่กูไม่มีเบคอน <laughs> เออช่างแม่งมันเถอะ ด้วยเมาส์อัตโนมัติของกูเดี๋ยวก่อนด้วยเมาส์อัตโนมัติของกูกูสามารถบอกได้ว่ากูอยู่ที่ไหน กูอยู่ที่ ว่างเปล่า กูก็มาได้สักที มันเอามาจากไหนวะ ไอ้ชิ้นนั่นน่ะ เอามาจากไหน มันเอามาจากไหน นั่นไงกูสา ข้ามได้ ตายตายมึงยิงไปตรงนู้นสิมึงยิงไปหาพ่อหนุ่มคนที่มันทำลายรถกูแล้วเสียงอะไรวะ เสียงกระทะกระแทะเหรอ เออเสียงเฮลิคอปเตอร์ นี่ไงเรือ เรือยอช ว้าวไปเลยไปเลยวิ่งเฮ้ อู้ดีจังเลยที่ไอ้หนูนั่นไม่ทำร้ายกูมึงตายมึงตายแน่ ตาย เชี่ยแม่งลอยได้ไอ้ตายตาย ฆ่าแม่งฆ่าแม่งเลย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันแม่งเลย มันอยู่ไหนแล้ววะ แม่งอยู่นู่นเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ยอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ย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  ยังไงเหี้ยหมุนมันตาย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 จ้าอ่าอ่าอ่าโอ้โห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 เหี้ย ตอนนี้เรือกูน้ำเข้าแล้ว ไอ้พ่อหนุ่มมึงอย่านะ ขอให้มึงตาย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  ฮ่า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 เกมนี้ให้กูมีความสุขจิบหายเลยฮ่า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  โอเคขอลองอย่างอื่นบ้าง ไอ้หนุ่มยังไม่ออกจากเซิร์ฟเลยเหรอ แล้วมันนั่นไงกูเจอมันแล้ว ขอเรือเล็กๆกูไปแล้วขอยิงไอ้พ่อหนุ่มคนนั้นก่อนสิ ยิงไม่ได้ว่ะ เรือกระโปง แต่เรือนี่พามึงไปได้นะไปไหนวะไปหาปลายูอะไรนะ โอ้ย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  เรือหมาป่ากูไม่เห็นมีหมาป่ากูเห็นแต่คน พันพัน โอ้โห ยินดีต้อนรับสู่เกาะหมาป่า แล้วกูไม่เห็นมีหมาป่าแล้วทำไมมึงเอารูปนี้มาจังเลย สงสัยคนข้างชอบหมาป่าละมั้ง โอ้โหเยี่ยมไปเลย หาอะไรที่มันแบบบินได้อะ ปอมหมาป่า ไม่เหมือนบิ๊กป้อมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลิฟต์ โอเค ลิฟต์ โอเค ลิฟต์แล้วบนได เฮียลิฟต์อีกแล้ว โอเคจริง พ่อหนุ่มมึงอยู่ไหนมึงตายแน่ มึงตายแน่มึงตายแน่ <laughs> ไม่ใช่พ่อหนุ่มคนนั้นมันคือเบคอน อะไรวะ กดปุ่มปรึ๊ด อุ้ย โอ้ยมันเหมือนสิงอุ๊ฟเลยเนี่ย มีเก้าอี้ นั่งเก้าอี้อ่ะเอา นั่งเก้าอี้สิเอาเก้าอี้ตกอีก เอากูนั่งเก้าอี้ได้แล้วไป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  ไปไปไม่ได้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยรีไซเคิลรีไซเคิล เราต้องรีไซเคิลเรือเพื่อน แล้วทำไมหมาป่าแม่งไฮเทคจังเลยวะหมาป่าแม่งสร้างเครื่องบินเครื่องอะไร ได้เยอะโอ้โห อะไรวะ โอ้โหเรือยอชไม่ใช่เรือยอช ไปแม่งเลยโอ้โหไอ้หนุ่มมึงอย่าทำอะไรนะ มึงทำอะไรแค่แต่เดียวแล้วก็จะฆ่ามึง เหี้ยแล้วกูจะขับยังไงวะอ๋อใช้นี่ อุ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไม่ เบคอนมึงตายแน่มึงตายตั้งแต่วันนี้แหละไอ้ ตายตายตายกูเกลียดมึง แบ ก็กูเกลียดมันอะทำไงได้ นั่นไงเห็นไหม กูเกลียดกูเกลียดกูเกลียดมันกูเกลียดมันกูเกลียดมัน และสิ่งที่กูเกลียดไม่แพ้กันเลยก็คือ ไอ้หนุ่ม และสิ่งที่กูไม่เกลียดเลยก็คือ คนที่ไม่ค่อยจะท่ากู รีไซเคิลและ พื้นฟู แล้วมันคืออะไรพื้นฟู เนี่ยไอ้คนนี้อีกแล้วอ่ะไอ้ที่เนี่ย ระเบิดแรงมาก ให้มันเยอะๆ เออตาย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 ให้หมดตาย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  ตาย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 เออให้มึงตาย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  เชี่ย เดี๋ยวมันก็รอเหมือนกันใช่ไหม พอแล้วกูตาหาแล้วกูไม่เอาแล้วกูขอโทษแล้วกันกูขอโทษกูบอกว่ากูขอโทษ ไอ้แม่งเว้ยโอ้โห เฮ้ย มันจะเป็นศัตรูของกูแล้วใช่ไหม กูขอโทษด้วยพ่อหนุ่มคนที่ใส่เหมือนแบ็คฟอร์วัชชิ่งอะ เรื่อยเฮียนี่แหละ สิ่งที่กูไม่รู้เลยก็คือ มันขับยังไงวะ โอเค ขับก่อนนี่เฮียนั่นจะรู้ เอาง่ายๆนะ ไปเลยสิ ไป เออคนเนี้ยแหละไป ตายแม่งตาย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 เออตาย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  เออเชี่ยนี่อะไรตาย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 แน่มึงตายแน่ ตายแน่คนขับอยู่คนนั้นน่ะตายมึงตาย ยิงแม่งยิงแม่งเลย ยิงเลยยิงเลยมึงจะมายิงยิง ให้เดานะ ไอ้เหี้ยดองมันพังเรือกูแน่นอน กูสังเกตได้ เฮ้ย มีได้เยอะนี่หว่า ก่อน ของแม่งให้ก็เยอะเลยดีกว่า กูไม่สังเกต แล้วก็ขอแบบนี้ไม่มีอะไรบ้างวะ อย่าค้าง ล่ม ค้อน ล่ม ค้อน ค้อน ล่ม ค้อน ล่ม ค้อน ขอดูอีกสิ ค้อนนี้กัน ขอค้อนด้วย ขอนี่ด้วย ขอไปก่อนละ ไปสิ อุ้ย กูเป็นแอดมินเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เย้ เฮ้ย You stop, oh, fuck you man. <laughs> เออ เป็นไงล่ะ นี่กูระเบิดพังใส่มึงแม่งเลย ไป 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 ตาย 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 ตายกันให้หมดไป เออ ตาย เออ อย่างนั้นแหละ เออ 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 ไป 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 ฮ่าฮ่า สนุกชิบหายเลย โอเคแล้วกัน สำหรับวันนี้